สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ รถก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ครับ แต่งานผมก็ยังมีทำอยู่นะครับ นี่เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับ1 2 3 4คันนะครับ คันนี้รออะไรหลายวันนะครับ งานวันอาทิตย์เนี่ยครับ มีแต่งาน เปลี่ยนล้อเลยนะครับ เปลี่ยนวงล้อใหม่นะครับ คันแดงโซนิกแรงนะครับ จะขึ้น ล้อโลนะครับ ขึ้นโลเงินครับ ส่วนโลแดงจะเอามาใส่คันนี้ครับ ส่วนไอ้คลิก110นะครับ ก็เนี่ยครับ แกะออกจากดุมของ Aerox นะครับ ไปใส่ดุมคลิกนะครับ ส่วนคันนี้น้ำมันรั่วครับ อาจจะใส่น้ำมันแตกนะครับ ก็ งานวันนี้นะครับ มีแต่งานขึ้นซีลวดนะครับ ขึ้นล้อใหม่นะครับ คันนี้ล้ออะไรครับ ฝาเครื่องไอ้ฝาฝั่งจานไฟแตกนะครับ รีฟานนะครับ ปกติวันอาทิตย์ ผมจะหยุดนะครับ แต่ว่า อาทิตย์นี้หยุดไม่ได้นะครับ เพราะว่างาน ก็ ลูกค้าเขาโทรมาเนาะว่าเขาก็อยากใช้รถนะครับ ก็ ไม่ได้ไปไหนก็ทำให้ครับ ถ้าด่วนจริงๆก็ เปิดทำให้ได้ครับ ตัวนี้เป็นล้อดุมของ Yamaha Aerox นะครับ คันนี้มีล้างคาบูนะ มันสตาร์ท บางครั้งก็ครั้งเดียวติดนะครับ บางทีก็ ลากยาวหน่อยนะครับ คันนี้เรียบร้อยครับ เขาน่าจะ เจ้าของคนเดียวกันครับ น่าจะเอาออกไปพร้อมกันนะครับ Exciter นะครับ ก็อัปเดตงานครับวันอาทิตย์นะครับ